เพลงสุดท้ายของพระเอกลูกทุ่งตลอดกาล ขอบคุณแฟนเพลงครับ ยังไม่ทันร้องเลยปรบมือแล้ว ปรบมือแล้วเสร็จก็ปรบรางวัลต่อเลย เอาซะแล้ว โทษ อย่าหาว่า
ในการยึดความผันผวนของตลาดหุ้น เราต้องยึดเวลาไว้ก่อน
โทษทีครับมือไปโดน โอเค เดี๋ยวขอสักเพลงแล้วกันเดี๋ยวลูกพี่ต่อ ฟังนักร้องสาวก็ไปเยอะแล้วฟังศิลปินสาวอีกคนหนึ่งเอ้ยหนุ่มอีกคนหนึ่งแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ มอบแด่ทุกท่านทุกโต๊ะแล้วครับทุกที่นั่งและทุกที่ยืนด้วยนะครับไม่ใช่ที่นอน <laughs> ขอบคุณพี่หมอนะครับครอบครัวนะครับวันนี้อาหารอร่อยมากเลย ก็ขอให้ทุกท่าน เฮงๆรวยๆมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับพวกเราทีมงานบางรักทุ่งซีสาวไวยแซ่บ ฝากผลงานด้วยนะครับเพลงของผมก็มีคนภาพรักนะครับเดี๋ยวรักซะเลย พี่ไม่ดื้อเดี๋ยวก็ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะร้องให้ฟังนะจ๊ะ รับไปก่อนหนึ่ง ขอกราบขอบคุณ ที่ได้รับไออุ่นการุณจากแฟนเพลง ผมแสนชื่นใจ หายวังเวงเมื่อแฟนเพลงให้กำลังใจ น้ำใจ ไมตรี จากแฟนเพลงทุกที่ปราณีหลั่งไหล ผมขอฝากน้ำเชิดชัยเอาไว้ โปรดเป็นแรงใจอย่างนี้ เรื่อยไป ขอบคุณรางวัลน้ำใจรอบสองนะจ๊ะ เมื่อกี้สักครู่เห็นนักร้องสาวได้ไปแล้วนักร้องหนุ่มก็ ใช้เงินเป็น <laughs> อยากจะได้ ขอ อยู่คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่า เก่งหรือดังกว่าใคร ใคร พระคุณผู้ฟัง เท่านั้นยิ่งใหญ่ที่เป็นแรงใจผมดังมา ขอ องค์เทวา สถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่คุ้ ภัยให้ท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่าตราบชั่วชีวา ไม่ลืม แฟนเพลง มีรีวิวให้ด้วย จ้างมาแพงครับงานนี้ ขอบคุณนะครับพี่หมอมอบรางวัลน้ำใจมาให้ขอให้คืนไปสัก100 ล้าน ขอ อยู่คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดังกว่าใคร ใคร พระคุณผู้ฟัง เท่านั้นยิ่งใหญ่ที่เป็นแรงใจผมดังมา ขอ องค์เทวา สถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา ขอ จงเชื่อใจ ไว้เถิดว่าตราบชั่วชีวา ไม่ลืม แฟน เพลง สายมาไม่ถึง
หอมแก้มนิดนี้ไอ้ขา
ว้าตายแล้วตัวเองยังมาหอมแก้ม
นิดนึง
สายยาวไปนิด
ทำหน้ามือเนี้ย
ขอบคุณครับป๋าขอบคุณครับ
ฟาดหัวไม่เลย จะได้รู้เรื่อง
ไม่กล้า